ครับผมกำลังมุ่งหน้าไปที่ หาดบางแสนนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงโค้งตรงโรงแรม S2 ตอนนี้ท้องฟ้าโปร่งเลยนะฮะ ดูเมฆ แต่แดดเริ่มออกมาแล้วนะ เดินได้แป๊บๆนะเดี๋ยวจะร้อน มาดูน้ำเช้านี้ที่โซนแถวนี้ผมว่ามันไม่ค่อยใสเลย ต้องไปโซนแหลมแท่นบ้านเรานะ ซึ่งตรงนู้นนะครับเป็นแหลมแท่น นู่นนะ ช่วงนี้ ไลฟ์ไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่นะฮะ ใคร ชอบดูบรรยากาศทะเลก็ ลองไปกดตั้งค่าอะไรสักอย่างหนึ่งตอนไลฟ์ที่ให้มันแจ้งเตือนนะ ไม่รู้ไปทำตรงไหน โอ้ มาปั๊บก็เจออะไรเนี่ย ขวดแตกแล้วด้วย ประเดิม เก็บไปทิ้งก่อนหนึ่งอัน อ่ะทิ้ง ก็ดีที่มันมีวันโล่งๆวันหนึ่งที่เป็นวันอังคารนะครับผมส่วนวันอื่นๆก็ให้ พ่อค้าแม่ค้าได้ทำมาหากินกันบ้างนะจริงๆมันก็อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวนะ ที่มาเที่ยวที่หาดแล้วก็มี พ่อค้าแม่ค้ามีเตียงมีร่มมีอะไร มันก็ไม่ดูเงียบเหงาจนเกินไป น้ำกำลังขึ้นมานะครับเวลานี้ ไม้ที่ได้มาใหม่นี่เป็นโอ้ เจอเศษแก้วอีกแล้ว เดี๋ยวนะฮะทิ้งกล้องไว้กลางทะเลก่อนดูด้วยนะดูด้วยนะ หาถุงก่อน ไม่รู้ไม้จะไปถึงไหนจะไกลแค่ไหนถือว่าเป็นการทดสอบไม้ด้วยเลยแล้วกัน มาไกลมาก ไม้ตอนนี้ถึงหรือยังถึงหรือยัง1 2 3ใครจะไปรู้เนี่ย จริงตอนนี้น่าจะถึงแล้วละไม้ระดับนี้ แต่ไม้นี้ตัดเสียงรบกวนได้เยอะมาก ไม่ได้ยินเสียงคลื่นทะเลเลย เรามาเดินตากแดดทำไมเนี่ย เก็บขวดเก็บขวด เก็บขวดขายหรือเปล่านี่ เก็บขวดไปทิ้งหน่อย เห็นแล้วไม่สบายใจผู้หลายขวดเลยอะที่มันแตกๆนะ โอ้โหเครื่องดื่ม โอ้ อ่ะ โอ้วันนี้เราได้เป็นถุงเลย นี่ทำไมมีขวดแตกเยอะจัง นี่อ่ะ นะขอเก็บก่อนนะ พอตั้งใจจะเก็บมันก็มาแบบเป็นแพรเลย รวยแล้ววันนี้นะ เห็นไหมบางทีก็เขายังไม่ตั้งเตรียม stream นะเอามาตั้งแค่แบบ 2-3 เตียง 2-3 โต๊ะต่อร้านเพื่อที่จะรอรับลูกค้า แล้วก็ อุปกรณ์ทางน้ำก็กำลังโผล่ขึ้นมา ผมช่วงนี้มาไม่ค่อยเป็นเวลานะครับผมก็ ทำงานบางทีติดพันบางทีลืมไม่ใช่ลืมหรอกบางทีมัน พอทำงานแล้ว มันก็ต่อเนื่อง คิดอะไรออกแล้วก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับก็เลยไม่ค่อยเป็นเวลานะก็ ใครรู้วิธีตั้งค่าตอนไลฟ์ที่มันเป็นกระดิ่งได้ก็ ลองไปกดไว้นะครับผม แต่ก่อนจะ เดินเลยไปถึงแหลมแท่นเราขอ มาฝากไอเดีย ความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับ สัตว์มีพิษนะครับ <laughs> สัตว์เน้นเสียงซะ นะครับขั้นตอนการปฐมพยาบาลผู้ที่สงสัยว่าถูกแมงกะพรุนพิษ 1เรียกให้คนช่วยหรือเรียกรถพยาบาลนะครับโทร1669ให้2นะครับให้ผู้บาดเจ็บอยู่นิ่งๆเพื่อลดการ ยิงพิษจากแมงกะพรุน3นะครับห้ามขัดถูบริเวณที่ถูกแมงกะพรุน4นะครับราดน้ำส้มสายชูให้ทั่วบริเวณที่ถูกแมงกะพรุนอย่างน้อย30วินาทีนะครับห้ามราดด้วยน้ำจืดหรือน้ำเปล่านะ ในกรณีที่หมดสติไม่หายใจให้ช่วย หายใจถ้าไม่มีชีพจรให้ปั๊มหัวใจก่อนราดน้ำส้มสายชูเพราะฉะนั้นมาทะเลก็ถ้าช่วงหนึ่งมันจะมีเตือนนะเกี่ยวกับแมงกะพรุน เขาจะมีป้ายเตือน มาทะเลก็ไปหาใกล้ๆร้านยำนะน่าจะมีน้ำส้มสายชู วันนี้จริงๆโซนนี้มันก็จะโล่งแบบนี้แหละโซน free zone นะครับ free zone ที่8ปลายหาดบางแสน เนี่ยอย่างเราเห็นอะไรแบบนี้เรา ทำไมใครจะมาเก็บเนี่ย ถ้าไม่ใช่เรา ก็เรานะ มาเก็บซะ เขาทิ้งขยะก่อน คนไทยร่วมใจทิ้งขยะลงถัง เฮ้ยแกไม่อยากลงถังหรือไง แถวนี้นะแหลมแท่นล็อก5สำหรับเช้านี้ก็ คงต้อง กลับกันแล้วนะครับผม มา แบบความรวดเร็วเหมือนกัน เพราะว่ามันร้อนละเริ่มร้อนพระอาทิตย์เริ่มไล่เราแล้ว อยู่บ่อยอยู่นานเดินทุกวันนะ มัน จะไหม้ละ กลับกันแล้วนะครับพาดูนิดหน่อยพร้อมกับได้ภารกิจเราเยอะอยู่เหมือนกันนะช่วงเก็บขยะเนี่ย ก็ถือว่าได้ทำ ประโยชน์เล็กๆน้อยๆก็ทำสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ หลายคนที่มาเที่ยวทะเล ก็ช่วยกันไม่ทิ้งนะครับช่วยกันไม่ทิ้งแล้วก็ถ้า อะไรที่ขวางหูขวางตาก็เก็บได้ก็เก็บนะครับผม สำหรับเช้านี้ก็คงต้อง จากจรกันไปก่อนเดี๋ยวช่วงเย็นเจอกันผมไม่รู้ว่า เวลาแน่นอนเท่าไหร่นะฮะใครตั้งกระดิ่งตั้งอะไรไว้ได้ก็ตั้งไปนะครับผม หรืออยากจะ มาเจอกันด้วยความบังเอิญก็ คิดถึงเมื่อไหร่ก็ปัดมานะครับอาจจะเจอกำลังไลฟ์อยู่ก็ได้ สำหรับเช้านี้ไปก่อนนะครับ